เพลงที่สองนะอันเนี้ย อ่อนให้ไหมอ่อนให้ไหมเออมาอ่อนให้ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าแบบ หาว่าแบบ อ่อนให้เกินไปแบบเนี้ย แทงแมนไม่สามารถดังมันได้หรอก เพลงอาจจะเร็ว แต่ใจอาจจะช้า แบบเพลงเร็วใช่ไหมแต่ใจแบบร้องออกมาช้าไงแบบเนี้ย <laughs> คุณโดนได้ยินผมไหมว่าผมเทพโอ้ยกดผิดไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ชนะแห่ แทงแมน ว้าเจเจท้ามาซะบอกเลยว่าชนะอยู่แล้วครับอืม เออ เออกระตุกกระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไรมา
ลูกกรอบเนี่ย มาก็สองต้นสองตัวเดือนไปเลยละของแล้วก็เท่านั้นแหละ ตัวมันเยอะก็เป็นเยอะ
เพลงที่สามยากมากผมต้องทำสมาธิ เอ๊ะไม่ได้ทำหรอกเมื่อกี้แค่มองฉากข้างหลังว่ามันจะมีรถถังมายิงเราไหม <laughs> เพราะแทงแมนแล้วก็บอกชื่อแทงไปว่ารถถังนะ แมนไปว่ามนุษย์นะมนุษย์รถถังอะอืม ใช่ มนุษย์รถถัง ไม่มีรถถังเลย ทำไมเอาปืนมายิงทำไมไม่เอารถถังมายิงอ่ะ <laughs> ดูดิปิโก้ยิงอย่างสบายเลยอ่ะดูดิ ทำไมไม่เอารถถังมายิงเนอะ รถถังง่ายกว่า ดูดูโดน ไม่คือมันอยู่ตรงนั้นมันก็ยิงถูกได้แล้วทำไมมันต้องเดินเข้าไปใกล้แล้วยิงใช่แทงแมนนี่โง่นะ แต่มีตัวนี้แหละที่ไม่โง่ตัวเดียว
ผมเที่ยงคืนแล้วโอ้โหทุ่มเลย
จบ คลิปได้เลย จบคลิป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  จบนะจบนะจบคลิปนะตรงนี้แหละโอเคนะครับ อ่ะเมื่อกี้ผมเล่นโหมด hard ดูสกอร์ดิอืมโอเคนะครับ bye bye
เดือนขวดสองขวดไม่เป็นไร